ไปเบิงที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีค่ะนำทีมขึ้นเฮลิคอปเตอร์ค่ะ ติดตามสถานการณ์น้ำในอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ นายณัฐพงษ์คำวงปิ่นค่ะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี พร้อมกับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุดรธานี หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดอุดรธานี หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต สิบสี่ พร้อมด้วยประชาสัมพันธ์จังหวัดอุดรธานี ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ค่ะแบบ เค เอ สามสิบสอง ของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เพื่อบินสำรวจค่ะและก็ติดตามสถานการณ์น้ำของอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี โดยเริ่มจากอ่างเก็บน้ำห้วยหลวงค่ะ อ่างเก็บน้ำกุดลิงงอ อ่างเก็บน้ำบันจันและหนองหาน โดยในการบินสำรวจเทื่อนี้ค่ะ ได้สำรวจปริมาณน้ำในลำปาวบริเวณอำเภอกุมภวาปี พบว่าโดยรวมมีปริมาณน้ำบ่สูงมากนัก แต่จะมีเรื่องของวัชพืชน้ำค่ะ ซึ่งมีจำนวนหลาย หลังจากที่รับทราบปัญหาแล้วค่ะ จะแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการ ในการแก้ไขปัญหา เพื่อการระบายน้ำอย่างมีประสิทธิภาพ หากในอนาคตเกิดฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องอาจส่งผลให้เกิดอุทกภัยในพื้นที่ของจังหวัดอุดรธานีได้ค่ะ